โปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าช่วงฤดูฝนกัน ตัวนี้นะคะ JO8E 240 แรงนะคะ หัวมีแคปนะคะ ดัม4ตันกระบอกใหญ่นะคะระแนง3ไม้นะ สีฟ้านะคะ ตัวนี้ กระบะยาว3เมตร60นะคะ สวยๆเลย เดินดูรอบๆกันนะคะ ตัวนี้ หัวมีแคบมาดูด้านในกันนะคะ บุด้วยสีดำนะคะ สวยงามมาก ชมด้านในแล้วเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันค่ะ อันนี้เสียงเครื่องเขานะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ ภายในสิ้นเดือน ราคาจะอยู่ที่ 75 นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ 750,000 บาทนะคะ เฉพาะถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ